สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอลพี่น้องเนาะ สบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็11 โมงเลยได้เนี่ย มื้อนี้ก็พากันลงมาวัดกับไอ้เคยปลอมพี่น้องเอ้ยห้างกระจัก ตอกให้เพิ่น สายผ้ากระต่ายให้ยังลูกพี่นี่นะ มันคือบ่ถึงมันหักนะฮะ
กั้งกองทราย
บุญสมโภชวะ กำลัง กาเกียมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญสมโภชพระ บ้านนาหอยปังเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อ จักวันที่เท่าใดบุเนี่ย เดี๋ยวสิทำเบิ่งลงโน้เดี๋ยวเพิ่นฮู้ ทำเฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สานผ้ากระตาดขังกองทราย โคนทางหน้าเป็นแผนกแม่บ้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาซอยกันหลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยแนวบำรุงบ่เนี่ย เอา เธอ ขอบใจขอบใจ แนวบำรุงเพิ่นว่า ลงมาเบิ่งทั้งพ่อลุงทั้งนี้พี่น้องเอ้ย
หัวเสือ
ผ้ากระตาดเฮ็ดหยังก็ลุงอันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังก็เนี่ย
เด้อ
<laughs>
ฮู้เด้อ
บ่ฮู้บ่
แต่ว่าชานน่ะชาน
เออ
บ่ชานอันนี้ชานเพื่อหยังอันนี้ก็ชานน้ำมูชื่อ เขาสัมภาษณ์แล้วก็ตอบแม่บ้านนี่นะ
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์ศิลวัตรใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนี้
อ้อมกองดินค่ายไว้
ออนสบายดีสบายดี ศิลวัตรเพิ่นพี่น้องเอ้ย
และแม่นเฮ็ดเวียกอยู่วัดเด้อเฮ็ดเวียกรวมอยู่วัด
โดย
กระตาดกาเกียมงานบุญสมโภชพระ
มื้อใดพี่
ในมื้อเดือนหนึ่งออกใหม่ 14 ค่ำ พระกระตาดนี้อ้อมกองดินทรายเนาะกองดินทรายมันมีอยู่เก้ากอง
โดย
และพระกระตาดนี่แม่นอ้อมกองดินทราย
โอ้
ตามที่เคยเห็นมา
โดยบุญสมโภชพระ
ในงานสมโภชพระ
ถึงวันที่เท่าใดพี่
ลืมซะแล้ววันที่นี่จักมันถึงวันที่เท่าใด
14 ธันวาบ่
14บ่
เดือน14 ธันวาพี่น้องเอ้ย
งานสมโภชพระ
มื้อสมโภชพระ
สังทองบ้านนาปัง
วัดสังทองบ้านนาห้อยปังเฮาเนาะจังใดก็ขอเชิญชวน
ออกส่วนหรือว่าญาติพี่น้องอยู่บ้านใกล้บ้านไกล
บ้านใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเนาะ อยากมาร่วม ในงานบุญสมโภชพระ
ในมาห่วมในงานบุญสมโภชพระ
โดย
เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาน้ำกัน ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน บ่ว่าพี่น้องอยู่ใกล้หรือไกล ก็ให้มาเอาบุญสมโภชพระ
มาร่วมน้ำกันเนาะ
ทำบุญน้ำกันเอาบุญน้ำกัน
เสียด บุญสมโภชพระพี่น้องเอ้ย
แต่อยู่นี้ก็หลายปีเลยแหละเฮ็ดสมโภชพระหลายปีแล้วของกสิมาเฮ็ดปีนี้
หลายปีเลยได้เนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนี่เนาะ หากสิมาเฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดช่วงนั้นก็บ่แม่น 10บ่พี่บ่แม่น10ปลายปีแล้วบ่นี่
เหตุการณ์ แรง จ้างว่ากระจื้อบ่ได้เนาะ
เนาะ เฮาว่าแม่นได้ตั้งแต่พระใหญ่มาพุ่นแล้วว่าเนาะเฮ็ดน่ะเนาะ
จื้อบ่ได้จักแม่นจักปีแต่ปี1900ก็บ่ได้ก็บ่จื้อซัก
มันดนพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันโดนเติบแล้ว
จนบ่จื้อ ช่วงนั้นบ่แม่นพ่อเฮากันบ่ทันได้เสียบ่จัก
ยัง
เนาะ
ว่าแม่นยังล่ะ
ยังนะเฮาว่า
ว่าแม่นยัง
ตั้งแต่เฮาแจกเก่าพุ่นแล้วว่า
แต่เฮาแจกเก่าพุ่นล่ะ
โดย
แต่เฮาแจกไม้พุ่นล่ะ
แต่เฮาแจกไม้เนาะ
เฮาแจกดินที่ว่าอันเฮาแจกหลังนี้ว่าแม่นบ่ทันได้มีงานสมโภชจักเทื่อ
โดย เฮาแจกหลังนี้บ่ทันได้มีงานสมโภชจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย ชาวแผ่นแล้วบ่เอาจักแผ่นพี่ทั้งหมดเนี่ย
ตามเพิ่นบอกว่าเท่าใด45แผ่นบ่
เก้ากองบ่กองทรายนะ
ตั้งว่าอ้อมแต่ข้างมันหอบข้างนี่มันก็36โอ้ยบ่แม่น4 9 36มัน5 9 45 45แผ่นบ่
กองทรายเก้ากองบ่
กองซ้ายนี่9กอง
กองละ5แผ่น
กองละ5แผ่น
โดย45เลยค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งสิพามาเบิ่งทั้งพี่แน่ ทาง เด้พี่น้องเนาะ เตรียมอ้อมกองทรายเพิ่นว่าให้บุญสมโภชพระ จอยกันพี่น้องเอ้ย เอากระจักตอกให้เพิ่นเมื่อกี้นี่ก็ได้เนาะเบิ่งมาเบิ่งนะพี่น้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังพี่น้องเอ้ยทางนี่ โอ้เพิ่นเฮ็ดไม้หีบเลยนี่เนาะ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ จักอันแล้วไม่ใหญ่อันเนี่ย
700แล้ว
ป้าได้700แล้ว
ตัวนี้ป่า
เลย เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้งามขนาดพี่น้องเอ้ย ไม่หีบหยังแล้วพี่น้อง เฮาก็เว้าบ่เป็นเด้เนี่ย แต่ว่าเพิ่นยามมาในงานบุญเพิ่นก็สิย้ายพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิย้ายแล้วแต่ศรัทธาปัจจุปัจจัยแต่ละคนพี่น้องเอ้ยเนาะ หนีบใส่ไม่หีบมาแล้ว
มันยา มันยานี่มันบ่ออก เอาไว้หลังตู้เด้อ หลังตู้เด้อ มันบ่ออกดอกมัน
ซอยกันพี่น้องเอ้ย คนละไม้ละมือเนาะ ไปกับป้าประกาศลงมาเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา คนละไม้ละมือเนาะ ผู้เฒ่าผู้หนุ่มลงมาเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิเตรียมเฮ็ดบุญสมโภชพระพี่น้องเนาะ ในรอบ ปาดโธ่ จักสิว่าจักปีพี่น้องเอ้ย เกือบ 20 ปีพุ้นแหละ เฮาคิดว่า เนี่ย ไปถามไปไว้ซะก่อนเพิ่นว่า เกือบ 20 ปี ตั้งแต่หอแจกหลังเก่าพี่น้องเนาะ หอแจกหลังเก่าก็สิอยู่ประมาณทั้งนี่แหละพี่น้องนี่ เบิ่งสิพาไปเบิ่ง ตะกี้สิเป็นเสาไม้ หอแจกหลังเก่าเป็นเสาไม้ แล้วก็นี่แหละ ว่างนี่แหละพี่น้องนี่เนาะ ว่างต้นดอกไม้นี่แหละเนี่ย แถวๆต้นดอกไม้นี่แหละ ตอนเฮายังน้อยเฮายังจื่อได้อยู่ พอดีปิ้นหลังไปใส่ต้นพร้าวนั่นแหละนี่ แม่นแล้วเนี่ย ปิ้นหลังไปใส่ต้นพร้าว ก็เฮ็ดหอแจกหลังนี่ขึ้นมาก็หลายผ่าหลายปีเลยเด้ จักปีเท่าใดบ่เพิ่นสร้างมานี่พี่น้องเฮาก็หลง ตั้งแต่เฮายังน้อยพู้นเนาะ 10 ปลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิพากันเฮ็ดบุญสมโภชอีกแล้วพี่น้องเนาะ สมโภชพระ ในรอบเกือบ 20 ปีเนาะ เพิ่นก็หลายแนวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มีบุญหลายรอบปีนี้เนาะ แล้วก็บุญที่สองนี่น่าสิแม่นฉลองสิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ยกยอดช่อฟ้านี่แหละเนี่ย แต่ว่าจักสิแม่นเดือนใดเพิ่นก็เตรียมไว้แล้วล่ะเนาะ แต่ว่าอันดับแรกคือบุญสมโภชก่อน อันดับแรก บุญเทื่อที่สองนี่สิแม่นบุญยกยอดช่อฟ้านี่แหละพี่น้องเนาะ นี่ยกยอดช่อฟ้าสิม บุญที่สามนี่นะสิแม่นบุญผ้าป่าพี่น้องเนาะ บุญที่สี่ก็คือสิแม่นบุญเดือน 6 พู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญสูตรบ้าน ปีนี้ประมาณสี่เทื่อ บุญบ้านเฮา อ๋อ โธ่ เพิ่นมาส่งหยังเด้ทางนั้น หินทรายบ่ ซอยกันพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าผู้หนุ่ม เฮ็ด ไผเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดซอยกันไป จักตอก แน่นอนอยู่แล้ว ป้าลุงดอน จวดอยู่แล้ว โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นซะก่อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาซอยกัน ห้างหากะเกียมไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ วันที่ 14 ธันวาเพิ่นว่าเนาะ มื้อบุญสมโภชพระบ้านนาห้วยปังเฮา อีกบ่โดนเด้พี่น้องเอ้ย จอจั่นเข้ามาเลยเด้นี่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี